<laughs> เมื่อกี้กูไปรีวิวเป็นเซิร์ฟแม่งเอ้ยยิ่งจำรหัสไม่ค่อยได้อยู่ ช่างมาเถอะ อันนี้ผมจะรีวิวสั้นๆนะเพราะว่าผมต้องมีคิวที่ต้องไปฟาร์มเกม คือไม่ได้จะฟาร์มมาแล้วมารีวิวนะเขาจะฟาร์มเฉยๆอ่ะดันเวลนู่นนี่ ส่วนเซิร์ฟนี้มันจะแจกแค่ skin นะก็แค่นี้ มาเอ็น ผมจะตั้งรหัสอะไรดีเข้าตามเลยผมไม่สนรหัสนี้ เฮ้ย นี่เลย มันมีคนตั้งรหัสง่ายขนาดนี้เลย เดี๋ยวขอดูไปก่อนเดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อน โอ้โหรหัสมึงนี่ เดาง่ายจริงๆ เฮ้ยนานแปลกๆอ่ะคุณนอนแล้วกัน ได้แล้วโอ้ยนานจริงๆตามมาที่คุณสูงทีมเข้าขอดูหน่อย มาชาโด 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 เชื่อไหม เขาโดนย่อยตัว ผมเชื่อว่าอย่างนั้น ผมว่าเขาน่าจะโดนย่อย ผมควรจะปิดกั้นรหัสเขาไหม โอ้ยไม่ต้องปิดหรอกมั้ง มันก็จะไม่ได้เล่น ก็ของประมาณนี้เพชร 2,100 กว่า เหมือนเขาจะไม่ได้เล่นแล้ว เพราะว่าเพชรมีแค่36เขาคงไม่เล่นแล้วล่ะ อะไรนักหนา อะไร เตะกูเลย โอเค let's go มึงจะมีอีก
โอเคเมื่อกี้มีปัญหาเล็กน้อย เลยตอนนี้ก็เลยมาอ่าน4 ทุ่มแม่งเลย ส่วนข้อที่เราจะได้นะว่าตัดเข้าสู่ช่วงแม่งไม่ต้องพูดมาก นี่ ประมาณนี้เลื่อนดูก่อน ผมลืมไปแล้วว่าผมอธิบายไปถึงไหนเมื่อกี้ โอ้โห ก็จะประมาณนี้ skill พัดซ้ำฮุปป้าผมไม่แน่ใจว่าฮุปป้านี่มันมาเพื่ออะไร คิดว่าน่าจะส่งผิดมั้งเพราะว่ามันไม่ใช่ skin มันเป็นตัวมันเลย แต่ถ้าเรากดรับแต่มันก็ไม่ได้อะไร ปั๊บ ปื้อ ตัวราชินีน้ำแข็ง จำชื่อไม่ได้ นี่แล้วฮุปป้าเนี่ยมันมาเพื่ออะไร ไม่ได้ผัวสุดทีอะไรเลยและเหมือนจะไม่ใช่ชุด ไม่ใช่ชุด เหมือนเป็นตัวมันเลยแต่มันไม่มีนะ ต้องรอสุ่ม ดักไร พอซัม เซอร์ไน คูปา ดูคาริโอ ลิมบี้อะไรวะ เจเรมี่ ไม่รู้ เลโกซ่า เก่งก้า เท่านี้ เวล18ที่เราก็ฟาร์มเวลเอง มันให้มาแค่นี้แหละ ก็จะมาแค่นี้ แม่งให้มาแค่นี้จริงๆ ตำนาน มีไปถึงไหน อู้ เรือรบ โอเค ถ้ามันยังไม่มีวงกลมนี้แปลว่า skill ulti ยัง bug มันจะมีเอฟเฟกต์อยู่ มันจะเป็นเอฟเฟกต์ของตัวมันเอง เฮ้ยจีแท้ผมเริ่มอยากจะกลับไปเล่นแล้ว แล้วควรจะกลับไปพวกเราควรจะกลับไปเล่นจีแท้ไหม ผมเคยทำคลิปอยู่เริ่มต้นใหม่ในเซิร์ฟจีแท้ เล่นไปได้แค่ 5 วันผมเบื่อแล้ว เนื่องจากมันฟาร์มยาก แต่คือมันอัปเดตได้ไกล ไว้ทีหลังแล้วกันอันนี้ เริ่มมาดูของ ดูท่าทางน่าจะได้เยอะ ไม่เยอะ ไม่เอาแล้วกันเพราะ energy แม่งเต็มแล้ว ของก็ไม่มี มาชาโดเพชร 2,100 ผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้เสียมาชาโดจริงไหม เพราะว่าอันมันก็แค่เอามาผ้าเอามาแปะเฉยๆไอ้เช่นอะไรนะ อันนี้มีแค่ว่า10กล่องนะ พอรับเท่านั้นละ เหลือแค่1กล่อง อันนี้20นะ เหลือแค่1กล่อง อันนี้200นะ มันก็ได้200ละอันนี้ ดูเสร็จอันนี้นะ ปึ๊บหนึ่งเอ้ย อันนี้ ได้แค่1อันนี้20อือหืออันนี้10ก็จะประมาณนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะตรงปกเปล่า21 20อู้มันก็เยอะเกิน ผมขี้เกียจทำ quest ลับอ่ะ ผมเบื่อแล้ว เบื่อกับการทำ quest skin เลโคซ่าผมอาจจะเอามาให้ดูไม่ได้ เพราะว่ามันต้องใช้ได้ตอนเป็นเมกานู่นเลย เราจะเอา skin ตัวราชีน้ำแข็งไปก่อน เอามาใส่ให้ดูว่ามันใช้ได้จริง ลืม เปิดเลย หมุนติ้ว โอเคได้ละแม่งนึกว่าจะไม่ได้ เอามาหนึ่งตัว แล้วก็ สวมใส่เพื่อความเฟี้ยว ไปไงโคตรเท่ กระตุกไปหนึ่งที เฮ้ย skill ถือว่าไม่ธรรมดา โอเค ผมก็รีวิวสั้นๆแค่นี้พอ เฮ้ยถ้าใครอยากลองเล่นก็มาเล่นได้นะ มันมีแค่ skin แจกนะ ที่เหลือก็ รอสุ่มตำนานอย่างเดียว มันน่าจะเข้ามาเรื่อยๆ ผมดูจากสภาพแล้ว เฮ้ยส่วนคลิปนี้ผมกะโคยไว้ เฮ้ยขอกลับตัวลาไปก่อน ตอนนี้ก็ หวังว่าผมจะตัดคลิปทันแล้วลงทัน8 โมงเช้า โอเค ไปละ